ขณะที่เรื่องการขับเคลื่อนนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ ก็มีความเห็นจากทูตไทยในวอชิงตันดีซีหรือว่า District of Columbia ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสหรัฐนะครับที่มองกันว่าไม่จำกัดแค่วัฒนธรรม แต่พร้อมใช้ทุกโอกาสในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยในตลาดสหรัฐครับ นายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาครับก็ได้สัมภาษณ์ถึงประเด็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ผ่านมานั้นสถานทูตไทยในสหรัฐก็มีการผลักดันเรื่องนี้มาตลอดผ่านกิจกรรมต่างๆทั้งไทยเฟสติวัล
ใช้โอกาสแห่งการเฉลิมฉลองนี้ครับ ประกาศความเป็นไทยด้วยพลังละมุน
มวยไทย ฟิล์มเฟสติวัลนะครับอย่างงานสวัสดีดีซีฉลองสัมพันธ์ไทยสหรัฐหนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี ที่มีผู้ร่วมงานกว่า สามหมื่น คน ก็มีการนำเสนอจุดแข็งจุดเด่นของซอฟต์พาวเวอร์ไทย โดยเฉพาะมวยไทยครับที่มีการนำบัวขาวบัญชาเมฆไปโชว์บนเวทีหน้าสนามคองเกรสนะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามนายธานีก็มองว่าซอฟต์พาวเวอร์นั้นไม่จำกัดอยู่แค่วัฒนธรรม ซึ่งนอกจากรักษาของเดิมเอาไว้แล้ว ยังต้องต่อยอดนวัตกรรมใหม่ๆเข้าไปด้วย อย่างปีหน้าที่เล็งไว้ก็คือเรื่องของเป็นปีแห่งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพราะสหรัฐเป็นประเทศที่มีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมอยู่แทบทุกรัฐ
เรื่องการทูตอันนี้นโยบายความสัมพันธ์เนี้ยเราเราดำเนินการอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ตามคำจำกัดความของโจเซฟนาย แต่สิ่งที่สิ่งที่คุณหมอพูดชัดเจนเลยก็คือว่าผลตอบรับ ทางด้านเศรษฐกิจ เช่นมวยไทย เราขายของไปด้วยนะเราขายชุดชุดมวยไทยไปด้วย อุปกรณ์มวยไทยไปด้วยนะครับ เราขายคนมาเที่ยวในเมืองไทยมามาเรียนมวยไทยในเมืองไทยเป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นผลพวงหลาย ๆ อย่างบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นนะมีค่ายมวยไทยที่เป็นคนไทยสอนนะครับออยู่น่าจะทุกน่าจะหลาย ๆ ประเทศมาก ๆ เลยในอเมริกาก็มี อันนี้ก็เขาก็ได้ด้วย เป็นต้นแล้วก็ไม่จะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ traditional culture อย่างเดียว และเราต้องมีสิ่งที่ต่อยอดด้วย วงดนตรีคนรุ่นใหม่นะครับศิลปินใหม่ ๆ หรือนวัตกรรมของภาคเอกชนนะครับเทศกาลสวัสดีดีซีคราวที่แล้วเนี่ยเราก็นำเสนอ Global Innovation Club ที่สถานทูตทำอยู่คือเราเรามี เทคโนโลยีนวัตกรรมของพวก Deep Tech นะของ Startup ของไทย นำเสนอผ่านผ่าน Global Innovation Club ของเรา เราก็เป็นบูธของเรา
ภายหลังจากที่